สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพบกับดิจิทัลแพลตฟอร์มใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย
Teach Tech เทคโนโลยีง่ายง่าย by Teacher Oommie ค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นการเปิดตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ในเขาใช้ในชื่อว่า DEEP นะคะเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศนั่นเอง Digital Education Excellence Platform นั่นเองนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้มันก็จะให้เราลงทะเบียนก่อนเนาะในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะมีการอบรมกันตั้งแต่ 2 โมงครึ่งถึง4 โมงเย็นใช่ไหมก็จะเป็นการแนะนำการลงทะเบียน การใช้ห้องเรียน การสร้างห้องเรียน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพามาดูกันว่าวิธีการสมัครเป็นยังไง และการเข้าใช้เป็นยังไงนะคะก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาสู่เว็บไซต์นะคะ เรามาลงทะเบียนกัน ซึ่งหน้าลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีข้อตกลงการใช้งานนะคะเราก็จะอ่านข้อปฏิบัติกันว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็กดยอมรับนะคะแล้วก็ไปที่ถัดไป จะมีการยืนยันตัวตนโดยการใช้เลข 13 หลักนั่นเอง แล้วก็กรอกลงไปนะคะเลข 13 หลักของตัวเอง เสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกวันเดือนปีเกิดนะคะก็ถอยหลังพศกันไปนะว่าเกิดพศอะไร แล้วก็ เข้าลงทะเบียนกันเลย แล้วเราก็กดถัดไประบบเนี้ยมันยังไม่มีการ ลืมรหัสผ่าน มันยังไม่มีการให้เราเข้าไปดูว่าถ้าเราลืมรหัสผ่านเราจะกด ขอรหัสจากใครได้บ้างนะคะ ก็ต้องจดจำไว้ให้ดีๆก่อนที่จะเข้าใช้นะคะ เมื่อเข้ามาในส่วนของการ ยืนยันตัวตนแล้ว แล้วก็จะเป็นในข้อที่2นะคะเขาก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเนาะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนามสกุล แล้วก็ข้อมูลการติดต่อ เสร็จแล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างรหัสผ่าน ก็จะเป็นความยาวของตัวเลขความยาวของทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 8 ตัวอักษร แล้วก็ มีตัวอักษรผสมอย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็มีอักขระพิเศษนะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะจำในเรื่องของเหมือนการสร้างอีเมลใหม่เลยค่ะ มันเป็น @obec.moe.go.th เหมือนเรามี อีเมลใหม่นั่นเองนะคะ ก็ให้จดจำเอาไว้แล้วก็ ล็อกอินเข้าลองทดลองใช้กันนะเราก็เข้าใช้ในอีเมลเมื่อสักครู่นี้ที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนาะมันก็จะขึ้นมามีหน้าแรกซึ่งยังไม่มีอะไรเลยในหน้าเว็บนี้ ก็มีห้องประจำชั้น ยังไม่สามารถเพิ่มหรือแก้ไขอะไรได้ในนี้นะคะ ระบบมันน่าจะยังไม่ เรียบร้อย แล้วก็มีตารางสอนของฉัน อันนี้น่าจะช่วยให้คุณครูสามารถฟิกตารางสอนในแต่ละเดือนในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเทอมได้ทำให้เรากลับมาดู อีกครั้งหนึ่งได้แบบไม่หายไปไหนเนาะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแนะนำ DEEP นะคะ Digital Education Excellence Platform ใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการนั่นเอง ยังไงลองไปใช้ดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ